งานช่วยคนพิการนี้ก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าผู้พิการมิได้เป็นผู้ที่อยากพิการ แต่อยากช่วยตนเอง ถ้าเราไม่สามารถช่วยเขาให้สามารถที่จะปฏิบัติงานอะไร เพื่อชีวิตและมีเศรษฐกิจของครอบครัว จะทำให้เกิดสิ่งที่หนักในครอบครัว หนักแก่ส่วนรวม ฉะนั้น นโยบายที่จะทำก็คือ ช่วยเขาให้ช่วยตนเองได้ เพื่อที่จะให้เขาสามารถเป็นประโยชน์ต่อสังคม พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดระนอง สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 150/5 หมู่ 3 ตำบลบางริ้น อำเภอเมือง จังหวัดระนอง วิสัยทัศน์ สถานศึกษาคุณภาพ ก้าวทันเทคโนโลยี เครือข่ายมีส่วนร่วม บริหารจัดการโดยยึดหลักธรรมาภิบาลบนพื้นฐานความพอเพียง โดยการบริหารงานของผู้อำนวยการ นายบัญชา เกตแก้ว ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทั้งสิ้น 47 คน แบ่งเป็นข้าราชการ 22 คน พนักงานราชการ 3 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน และบุคลากรทางการศึกษา 19 คน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดระนอง มีบทบาทหน้าที่ในการจัดการศึกษา ในลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม และเตรียมความพร้อมตั้งแต่แรกเกิดหรือแรกพบความพิการ โดยจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมฟื้นฟูสมรรถภาพพัฒนาการทั้ง 5 ด้าน ได้แก่ พัฒนาการด้านร่างกาย พัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ พัฒนาการด้านสังคม พัฒนาการด้านสติปัญญา และทักษะจำเป็นเฉพาะความพิการ โดยมีรูปแบบการให้บริการ 5 รูปแบบ ได้แก่ 1. การให้บริการรูปแบบไปกลับที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ โดยมีห้องเรียนดังนี้ ห้องเรียนเตรียมความพร้อมออทิสติก ห้องเรียนเตรียมความพร้อมสติปัญญา ห้องเรียนบกพร่องทางด้านร่างกาย นอกจากนี้ยังมีห้องเรียนส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพดังนี้ ห้องกายภาพบำบัด ห้องธาราบำบัด ห้องกระตุ้นพัฒนาการ ห้องฝึกพูด และห้องแพทย์แผนไทย 2. การให้บริการรูปแบบไปกลับที่หน่วยบริการ ได้แก่ หน่วยบริการอำเภอกะเปอร์ หน่วยบริการอำเภอกระบุรี หน่วยบริการอำเภอละอุ่น และหน่วยบริการอำเภอสุขสำราญ 3. รูปแบบการให้บริการนักเรียนที่บ้าน ตามโครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู 4. ศูนย์การเรียนสำหรับเด็กเจ็บป่วยในโรงพยาบาล และ 5. การจัดการศึกษาในห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก ผลงานที่ภาคภูมิใจ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ 7 รางวัล เหรียญทอง 14 รางวัล และเหรียญเงิน 3 รางวัล รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดครั้งที่ 11 ระดับภาคใต้ รางวัลผู้อำนวยการยอดเยี่ยม ระดับชนะเลิศเหรียญทอง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการ ระดับรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทอง 1 รางวัล ระดับเหรียญทอง 1 รางวัล ระดับเหรียญเงิน 5 รางวัล ด้านวิชาการ ระดับเหรียญทอง 1 รางวัล ระดับเหรียญเงิน 2 รางวัล ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ระดับชนะเลิศเหรียญทองอันดับ 1 1 รางวัล ระดับเหรียญเงิน 1 รางวัล ด้านลูกจ้างยอดเยี่ยม ระดับชนะเลิศเหรียญทองอันดับ 1 1 รางวัล รางวัลสถานศึกษา รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนสถานศึกษายอดเยี่ยม รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ด้านวิชาการยอดเยี่ยม รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนยอดเยี่ยม ประเภทศูนย์การศึกษาพิเศษ ปีการศึกษา 2564 ระดับชาติ รางวัลคุรุสภา 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ระดับชาติ ปีการศึกษา 2564 รางวัลคุรุสภา 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ระดับภูมิภาค ปีการศึกษา 2565 รางวัลองค์กรคุณธรรมระดับต้นแบบ ปีการศึกษา 2564 ถึง 2565 จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ส่งผลให้ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดระนอง ได้ผ่านการประเมินจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพภายนอก ครั้งที่ 4 ดังนี้ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียนระดับดีมาก มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการระดับดีมาก และมาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ระดับดีเยี่ยม ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดระนอง มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้ได้รับการพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม สติปัญญา และทักษะจำเป็นเฉพาะความพิการอย่างมีคุณภาพและต่อเนื่อง โดยจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขและเหมาะสมตามศักยภาพ มีทักษะชีวิต สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข ด้วยแนวคิดที่ว่า การศึกษาพิเศษไทย หัวใจนำทาง